อ่ะกลับมาที่ตรงนี้ดีกว่า เมื่อวานอยู่ๆคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกล ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าการที่ผบ.แป๊ะถอนตัวจะเป็นการส่งสัญญาณว่าจะมีการเลือกตั้งผู้ว่ากทมเร็วๆนี้ หรือในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือต้นปีหน้า
ต้นปีหน้า
หรือไม่ แปลไทยเป็นไทยก็คือจะเป็นสัญญาณว่าจะมีการเลือกตั้งผู้ว่ากทมเร็วกว่าปกติเร็วกว่าที่คาดเร็วกว่าที่กำหนดไว้หรือไม่
ค่ะ
ทำไมจึงวิเคราะห์อย่างนั้น
ก็ต้องไปคุยกับคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนนะคะเลขาธิการพรรคก้าวไกลนะคะ ไปถามกันตรงๆเลยทำไมถึงถอดรหัสได้เช่นนี้นะคะ
สักครู่หนึ่งไปกันที่คุณชัยธวัฒน์
ค่ะ ค่ะ ไปกันที่คุณชัยธวัฒน์เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณชัยธวัฒน์ฮะ
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับคุณชัยธวัฒน์ครับทำไมจึงไปถอดรหัสว่าการที่ผบ.แปะเขาถอนตัวเอ่อมันคล้ายกับเป็นการส่งสัญญาณว่าจะมีการเลือกตั้งผู้ว่ากทมเร็วกว่าที่คิดกันเอาไว้ทำไมจึงวิเคราะห์ถอดรหัสกันอย่างนั้นครับ
ออกจริงๆก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับผมก็ไม่ได้มีข้อมูลเชิงลึกอะไรเพียงแต่ว่าก็เป็น เพียงแต่ตั้งข้อสังเกตไว้หยาบๆครับว่าเอ๊ะการที่มีการสรุปแล้วว่าคุณอัศวินจะลงผู้ว่ากทมเนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งแม้ว่าในทางการจะบอกว่าไม่มีผู้ว่าคนไหนส่งในนามพรรคพลังประชารัฐแต่เราก็ทราบกันดีว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็มีแคนดิเดตหลักอยู่สองคนก็คือคุณอัศวินแล้วก็คุณจักรทิพย์
ครับ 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 ครับ
นะครับ
ครับ
ในแวดวงการเมืองก็ ดูกันอยู่ว่าทั้งสองคนนี้ใครจะหลบให้ใคร
ครับ
ค่ะ
นะครับดังนั้นก็ไม่มีอะไรซับซ้อนครับก็เนื่องจากว่าเมื่อมีความชัดเจนทางคุณจักรทิพย์ประกาศถอนตัวก็เท่ากับว่าเอ๊ะดูเหมือนว่าจะมีการเร่งสรุปเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่การเลือกตั้งหรือเปล่าซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าไม่มีอุบัติเหตุทางการเมืองเนี่ยนะครับหลังจากเลือกตั้งอบจเสร็จเนี่ยนะครับในเดือนนี้
ครับ
ถัดไปประมาณสัก สามถึงสี่ เดือนมันก็ควรจะถึง รอบของการเลือกตั้งกทมนะครับซึ่งก็ในแวดวงทางการเมืองเราก็ดู
ครับ
ถกเถียงกันอยู่ว่าเอ๊ะจะมีการเลือกตั้งกทมหรือการเลือกตั้งทั่วไปก่อนกันแน่นะครับ
อืม
นะครับ
ครับ ครับ
พอเราเห็นการชัดเจนของ แคนดิเดตผู้ว่ากทมก็ก็แค่เป็นข้อสังเกตไว้ว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้ที่จะมีการเลือกตั้งกทมก่อนก็แค่นั้นเองครับไม่มีอะไร
ครับ โอ
อืม เร็วกว่ากำหนด้ที่เดิมอาจจะยาวกว่านี้ แต่น่าจะเร็วขึ้นก็คือไม่เกินต้นปีหน้าถูกไหมคะ ถ้าเร็วในความหมายนี้คือภายในไม่เกินต้นปีหน้าคือเขตหน้าประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ถ้าถ้าถ้าเร็วก็คือใช่ครับช่วงต้นปีครับแต่ว่าอันนี้ก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะ
อืม ค่ะ
การเมืองระดับชาติมันก็ ความขัดแย้งหรือเสถียรภาพทางการเมืองก็ยังไม่แน่นอนนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมันก็อาจจะมีการเลือกตั้งทั่วไปก่อนก็ได้
อ๋อ
ครับ ครับ ทีนี้ ทีนี้ถ้าเขาเร่งการเลือกตั้งผู้ว่ากทมให้เร็วขึ้น สมมุติว่าเขาเร่งจริงนะฮะ สมมุติว่าเขาเร่งจริงนะฮะ
ครับ
คุณชัยธวัฒน์วิเคราะห์ว่าการเมืองที่ภาพใหญ่เนี่ยเขาจะเคลื่อนต่ออย่างไรครับ
การเมืองในภาพใหญ่นะครับ เอ่อ คือคือสนามกทมเนี่ยปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเป็นแม้จะเป็นท้องถิ่นแต่เป็นท้องถิ่นที่เอ่อยึดโยงนะครับกับการเมืองระดับชาติมากที่สุด
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะใครเอ่อเลือกสนามไหนก่อนเนี่ยมันเกี่ยวพันกับการเมืองระดับชาติอยู่แล้วเกี่ยวกับพรรคการเมืองเกี่ยวกับ
ครับ ครับ
สสเกี่ยวกับ
ครับ
การจัดวางกำลังทางการเมืองในการ เอ่อ เอ่อเข้ามาจัดตั้งรัฐบาลนะครับอันนี้มันเป็นเรื่องปกติไม่ว่าจะอันไหนก่อนหลังนะฮะ
ครับ ครับครับทีนี้ผมก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันนะฮะก็ในเมื่อจะเป็นบิ๊กวินจะเป็นบิ๊กแป๊ะมันก็คือพลังประชารัฐนะครับเพียงแค่พลังประชารัฐขั้วไหนเท่านั้นเองนะฮะ การ สลับสับเปลี่ยนตัวเล่นสมมุติว่าจะย้อนกลับไป support บิ๊กวินให้ลง มันก็ไม่น่าจะไปกระทบยุทธศาสตร์อะไรอย่างไรของทางพลังประชารัฐและมันก็ไม่น่าจะ
พลังประชารัฐ
ไปถอดรหัสไปไกลถึงขนาดจะเลือกตั้งเร็วจะเลือกตั้งช้านะคุณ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 ชัยธวัฒน์ยังแปลกใจอยู่
อ๋อก็ผมคิดว่ามันก็ มันก็อาจจะประเมินกันได้หลายทางนะครับอาจจะคิดว่าเอ้ยมันจะเกี่ยวพันกับความขัดแย้งภายในพรรคพลังประชารัฐหรือไม่หรือว่ามันจะไปเกี่ยวพันกับการกำหนดการการเลือกตั้งกทมที่ ตัดสินว่าจะเลือกตั้งเร็วขึ้นชัดเจนหรือไม่ครับก็เป็นเรื่องปกติส่วนจะเป็นใครมันก็คงเป็นการประเมินความ ได้เปรียบเสียเปรียบศักยภาพของแต่ละคนครับซึ่งก็
ครับ
อันที่ในรายละเอียดผมก็ไม่ทราบได้
ครับ โอเคโอเค ในเมื่อวิเคราะห์ว่ามีโอกาสที่จะเลือกตั้งเร็วกว่าที่คิดกันไว้เยอะนะฮะ ดังนั้นดังนั้นทางก้าวไกลก็คงต้องรีบแล้วสิครับในเรื่องของการเปิดตัว ว่าที่ผู้สมัครผู้ว่ากทม
อันนี้เราก็ดูอยู่ครับถ้ามีแนวโน้มที่จะมีการเลือกตั้งเร็วจริงๆก็คงต้องเตรียมพร้อมนะครับ
ครับ ครับในเมื่อวิเคราะห์ว่าเขาจะเลือกตั้งกันในเร็วๆนี้หรืออย่างช้าก็คือต้นปีหน้าดังนั้นวันนี้ต้องเปิดตัวกันได้แล้วนะ
อืมนี่เดือนตุลา
ทางพรรคก้าวไกลนะฮะนี่มัน
<laughs> ตุลา
อ่า
นี่นี่นี่มัน
แล้วนะ
ก็ก็จริงๆจะบอกว่า
เข้าเดือนพฤศจิกาแล้วนะฮะ
เออพฤศจิกาแล้วนะอืม
เอ่ออย่างช้าต้นปีหน้าหรือเปล่าอันนี้ก็คงฟันธงไม่ได้หรอกครับแต่ก็มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นในต้นปีหน้านะครับแต่ถ้าเกิดเราก็ดูอยู่ครับถ้าจะเป็นต้นปีหน้าจริงๆเราก็คงที่จะต้องแน่นอนก็ต้องรีบเปิดตัวทีมกทมของของพรรคนะครับ
ครับครับถามกันจริงๆเถอะครับว่าพรรคก้าวไกลจัดทีมผู้สมัครสกแล้วก็วางตัวผู้สมัครผู้ว่ากทมไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วหรือยังครับ
ก็จะเตรียมไว้แล้วครับ ผู้สมัครสกเราก็น่าจะเกือบครบทุกเขตแล้วนะครับอันนี้ก็รวมทั้ง ว่าที่ผู้สมัครสสที่เราอยู่ในช่วงที่ให้คัดสรรแล้วก็ให้ทดลองทำงานนะครับ
โอ้ครับครับสกขณะนี้วางตัวเกือบเกือบครบห้าสิบเขตแล้วใช่ไหมฮะ
ครับครับเกือบครบแล้วครับแล้วก็รวมถึงการเตรียมทีมนโยบายนะครับ
เอ่อ ครับ
จัดทำนโยบายเตรียมทีมผู้ว่ากทมครับก็อยู่ใน
ครับ ครับ ครับ
ในช่วงที่เราก็ต้องเตรียมพร้อมครับ
ครับ ครับสำคัญที่สุดเลยก็คือว่าการส่งใครก็แล้วแต่ลงสมัครผู้ว่าเนี่ยมันต้องใช้เวลา เอ่อเอ่อต้องใช้เวลาขายนะฮะขายตัวบุคคลอย่างน้อยๆและขายนโยบายด้วยโดยเฉพาะตัวบุคคลนี่สำคัญต้องต้องมีเวลาขายของอย่างน้อยๆสักหกเดือน
อืม
ตอนนี้ ไม่รีบเปิดนะฮะ
ก็จริงๆก็อาจจะไม่ต้องจำเป็นที่ต้องใช้เวลานานขนาดนั้นก็ได้นะครับ ผมคิดว่า
ครับ
สามสี่ เดือนก็อาจจะทัน
สามสี่เดือนทัน
นะครับ
อืม
สามสามสามสี่เดือนบิ้วกระแสได้ทัน
คือคือเราก็ ทำเราเราการทำงานในกทมมันไม่ใช่ไม่ได้มีเฉพาะเอ่อ เอ่อตัวผู้ว่ากทมเองนะครับทุกวันนี้เราสกนะครับว่าที่ผู้สมัครสสหรือสสเขตทีมงานของเราก็ทำงานอยู่แล้วอย่างต่อเนื่อง
อืม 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 อืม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 
ค่ะ ตอนนี้ก็เปิดตัวมาแล้วอย่างคุณชัชชาติดูเหมือนจะเต็งหนึ่งผู้ว่ากทมของก้าวไกลนี่เปิดตัวมาจะว้าวแค่ไหนคะ และคิดว่าจะสูสีกับคุณชัชชาติได้ไหมคะ
ก็คงต้องรอดูครับผมคิดว่าอาจจะมีจุดเด่นกันคนละแบบนะครับ
จุดเด่นคนละแบบอืม
คงจะมีจุดเด่นกันคนละแบบ
ถามจริงๆเถอะครับคุณชัยธวัฒน์ ยังไม่ตกผลึกว่าจะส่งใครหรือเปล่าเนี่ย อาการลังเลลังเล
จริงเรื่องเป็นเรื่องจังหวะเวลามากกว่าครับเราก็ไม่อยากจะ
ไม่ใช่เรื่องยังไม่ได้ตัวได้ตัวแล้วใช่ไหมฮะได้ตัวแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
มีตัวแล้วใช่ไหมคะ
เป็นเรื่องจังหวะเวลามากกว่าครับในเชิงกลยุทธ์ผมคิดว่าก็เราก็ไม่ได้อยากที่จะ เอ่อ ลากแคมเปญยาวเกินไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้เราก็อยู่ในช่วงที่ สรรหานะครับ ว่าที่ผู้สมัครในระดับชาติด้วยนั้นเนี่ยก็มีมีหลายเรื่องที่ต้องทำพร้อมๆกัน
อ๋อ อ๋อต้อง
ครับ
อ๋อ
ทำพร้อมๆกัน เออสกนี่จะส่งในนามของก้าวไกลใช่ไหมฮะ
ครับก็สกแล้วก็ผู้ว่ากทมจะส่งในนามพรรคก้าวไกลครับ
อ๋อครับครับแต่มีข้อจำกัดนิดนึงก็คือคนในพรรคก้าวไกล จะกระโดดลงไปหาเสียงช่วยผู้สมัครไม่ได้ใช่ไหมฮะกฎหมายมันห้ามอยู่
ก็จะไม่ได้ ถ้าเป็นสสใช่ไหมครับก็จะ ไม่ได้ในช่วงที่มีการประกาศกฤษฎีกาการเลือกตั้งครับ
อ๋อ
อ๋อช่วงการเลือกตั้งสสไปช่วยไม่ได้อืม
ครับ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  เอาละครับคิดว่าภายในสิ้นปีนี้ก็คือเดือนหน้าเนี่ยแหละธันวาคมมีโอกาสจะได้เห็นหน้าเห็นตาผู้สมัครในนามก้าวไกลไหมเนี่ยผู้ว่ากทม
ใช่ครับถ้าถ้าสัญญาณค่อนข้างชัดแล้วก็คงจะต้องเป็นเป็นปลายปลายปีนี้คงจะต้องเปิดตัวแล้วครับ
อืม
อ๋อต้องเปิดตัวมีตัวแล้วนะ <laughs> เอาละครับเอาละครับกราบขอบพระคุณมากครับคุณชัยธวัฒน์ฮะ
ครับครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะท่านเลขาคะ
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เลขาธิการพรรคก้าวไกลนะคะ คุณชัยธวัฒน์ตุลาธน
โอ้มั่นใจ มั่นใจตัวเองมากนะ
อืม
เปิดตัวแค่ สามสี่ เดือนก็ได้
อืม มั่นใจ จุดขายจุดเด่นแตกต่างจากคุณชัชชาติด้วยนี่อยากเห็นเลยสเปคแบบนี้เป็นแบบไหน
คือการเมืองไทย คุณต้องยอมรับนะ
อืม
การเมืองไทยนโยบายก็ใช่
บุคคลก็สำคัญนะ
ตัวบุคคลก็มีนัยยะ
ใช่ คะแนนก็ไม่น้อยนะคะแนนบุคคลน่ะ
ผมว่ากรุงเทพผมว่ากรุงเทพเนี่ย มันมีสามปัจจัยที่จะต้องระวังกันสักนิดหนึ่ง
คือ
ปัจจัยที่หนึ่งก็คือเรื่องของนโยบายสามารถเรียกกระแสได้ขนาดไหน
ค่ะ
ประการที่สองตัวบุคคลมันว้าวไหม
เออต้องใช้คำนี้ว้าวไหม
เขาเชื่อไหม ทำให้เขาฝันตามได้ไหม
อืม ค่ะ
ตัวบุคคล
ยอมรับไหม เออ ตัวบุคคลก็สำคัญ
อย่างที่สาม คนกรุงเทพ จะมีแนวคิดในการโหวตเลือกใครไม่เลือกใครแบบที่ไม่เหมือนชาวบ้านก็นิดหนึ่ง
ใช่ โดยเฉพาะนาทีสุดท้าย
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าโหวตโดยยุทธศาสตร์
<laughs> เออ
เช่น
เดายากอ่ะ
เช่นเช่น เช่นเช่น กลัวเพื่อไทยจะมาก็เทคะแนนเสียงให้ประชาธิปัตย์
เออ เออ อาจจะไม่สนใจว่าเป็นใครก็ได้อืม
เช่นกลัวประชาธิปัตย์จะมาก็เทเสียงให้กับเพื่อไทยอะไรดังนี้เป็นต้น
เออ
โดยบางครั้งก็ไม่ได้สนใจเลยตัวบุคคลที่พรรคนั้นๆน่ะส่งลงนะหน้าตาเป็นอย่างไร
มันต้องดูช่วงใกล้
จำเลือกตั้งผู้ว่ากทมสมัย สุขุมพันธ์ได้ไหม
ๆ จำได้
ยุคแรก
แคมเปญนี้เลย
ยุคแรกสุขุมพันธ์โอเค
อืม
ถูกไหมฮะเรตติ้งมา
ใช่ค่ะ เรตติ้งมาไงยังใหม่ยังสดอืม
พอพอพอ พอสุขุมพันธ์จะลงสมัยที่สอง ในแง่ตัวบุคคลขายไม่ได้เลย
ใช่ เพราะคนก็แบบไม่ค่อยโอเคไงกับผลงานไงแต่
แต่คนกรุงเทพเขาโหวตโดยยุทธศาสตร์ด้วยแคมเปญเดียวเท่านั้นก็คือไม่ไม่เลือกเราเขามาแน่
กลัว กลัว ไม่เลือกเราเขามาแน่ คือกลัวจริงๆ อารมณ์กลัว ก็เลยไม่สนใจแล้ว ทั้งๆที่ในใจก็ลำบากใจในการจะเลือกแต่ไม่เลือกเรา
ไม่เอาสุขุมพันธ์แต่กลัวเพื่อไทยจะมา
เออ กลัวมากกว่าไง
เออ
เออ ความกลัวมันมากกว่าก็เลยจำใจต้องเลือก
เออเออเอาเอาเอา
อืม
ก็ไม่ทราบสิครับ ยุทธศาสตร์ของทางพรรคก้าวไกลเขาเชื่อว่า สามสี่ เดือนนี้เปิดตัวแค่
พอ
สามสี่ เดือนเขาเอาอยู่
ใช่ แล้วเขามั่นใจคนเขามีจุดเด่นที่แตกต่าง ก็อยากเห็นนะคะ จุดเด่นที่แตกต่างอืม
นะก็อยากเห็นจริงๆอยากเห็นจริงๆ